ฝรั่งเศสนะคะ ไม่ใช่มีดีแค่ไวน์เพราะทั้งมองซ้ายและก็มองขวาของเรา เขาคืออัดฟางเมสซี่นะคะ ตัวเด็ดตัวดัง เจอกันเลยค่ะ
คันไหนดีนะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ MF 128 นะคะ คันนี้ก็ฝรั่งเศสนะคะ ป้ายเหลืองซะด้วย เป็นตามสภาพเก่านอกนะคะ ที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ เพิ่มเติมคือช.ด่านช้างนะคะ เก็บระบบให้พร้อมนะคะ ที่จะไปช่วยในการอัดเงินอัดทองนะคะ นี่คือสีเดิมๆนะคะ จากนอกกันเลยทีเดียว ส่วนชุดมัดนะคะ เขาจะมีความเหมือนกับตัว MF 124 นะคะ ก็เลยหาอะไรได้ง่ายๆเลยนะคะ อย่างนะคะตัวที่เป็น MF 124 ก็จะเป็นเก่านอกที่เป็นป้ายเหลืองฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน แต่เขาจะมีการทำสีนะคะ แล้วก็มีการเก็บระบบที่มากกว่านะคะ เปลี่ยนโซ่นะคะ ตีบูทให้ล้างพวกตัวลูกปืนให้เรียบร้อย และพร้อม test ระบบ และก็พร้อมที่จะไปอัดเงินอัดทองเช่นเดียวกันครับผม